สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วครับ วันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันพิเศษ1วันนะครับ ที่พวกเรากำลังส่งมอบรถนะครับรถโฉมปี 2022 ของเรานั่นเองนะในวันนี้นะครับสำหรับรถคันนี้ที่เรากำลังจะส่งมอบ มีความพิเศษบางอย่าง ต้องมาดูว่าลูกค้าจับได้ในต้นคลิปไหมว่ารถคันนี้มีอะไรพิเศษมาจากรถทรงเดิมๆของเขานะครับ อาจจะจับยากนิดนึงถ้าจับได้นะ เก่งมากครับ ในต้นคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูรถรอบคันกันเลยดีกว่านะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น HI-Lander Cab ของเรานั่นเองนะครับ หรือ HI-Lander ตัวยกสูง 2 ประตูเกียร์ออโต้ตัว Z นะครับ ในตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตั้งแต่หน้ารถกันเลย เราซูมมาที่หน้ารถครับดูที่ไฟเลยครับสำหรับปี 2022 ของเรานะครับ ความพิเศษของเขาครับ กระจังหน้านะครับ ไฟหน้า LED ไฟตัดหมอกพร้อมกับไฟเลี้ยว ที่มีคุณสมบัติโดดเด่น แล้วเรามาทางนี้กันต่อเลยครับ ซูมด้านข้างรถไปด้วยครับซูมด้านข้างรถไปด้วย อย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่นะครับสำหรับด้านหลังของเรานะครับ จะมีความพิเศษคือเป็นไฟท้าย LED นะครับ ที่มีความโดดเด่นดีไซน์สปอร์ต พร้อมด้วย นี่เลยครับ บันได หลังหรือกันชนท้าย ที่เข้ารูปกับตัวกระบะได้อย่างลงตัวและสวยงาม และที่สำคัญครับ ถ้าเราสังเกตดีๆสีนี้เป็นสีพิเศษเห็นไหมครับ เป็นสีเทาใหม่ของเรานั่นเองนะครับ หรือเทาแลมโบ โดดเด่นกว่าใครครับ ในท้องตลาดตอนนี้สำหรับ อีซูซุนะครับ สีนี้เป็นสีแรกครับ ใครได้เอาขับก่อนใช้ก่อนนะครับ บอกเลยว่าเป็นผู้นำของเราครับในการใช้รถสีนี้ อย่างที่ผมบอกนะครับ ฟิล์มเนี่ยครับ ฟิล์มของเราดูเหมือนมืดใช่ไหมครับ เราติดฟิล์มคุณภาพดีไปให้นะครับ ฟิล์มตัวนี้นะครับจะเป็นฟิล์มนาโนเซรามิกอย่างดี ข้างนอกเนี่ยจะดูข้างในแทบมองไม่เห็นเลยครับ แต่ข้างในมองออกมาข้างนอก สว่าง สวยงาม สบายตาแน่นอนครับ เรามาแอบดูลูกค้ากันครับ วันนี้ฤกษ์งามยามดีครับ ลูกค้ากำลังทำการออกรถ
ล้อเป็น BF Goodrich
สวัสดีครับพี่เค
<laughs>
วันนี้นะครับพี่เคเป็นผู้ดูแลสำหรับเคสนี้นะครับเป็นลูกค้าพี่เคโดยตรงเนาะพี่เค
อืมครับผม
ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออนุญาตสอบถามหน่อยวันนี้ผมยังไม่ได้เฉลยลูกค้าเลยครับว่ารถคันนี้มีอะไรพิเศษจากเดิมเนาะ
ครับ
วันนี้ รถคันนี้เป็นรุ่น HI-Lander 1.9 Z Auto ใช่ไหมครับพี่เค
ใช่ครับ ใช่ครับ
สีตัวใหม่ล่าสุดของเราเลยเป็นสีเทาแลมโบ
ใช่ครับ
เนาะคราวนี้สิ่งที่จะถามพี่เคนิดนึงครับเราเฉลยนิดนึงดีกว่า
ครับ
รถคันนี้มีอะไรพิเศษกว่ารถทรงเดิมของเราครับพี่เค
ก็คันนี้นะครับลูกค้าเนี่ย ชอบสไตล์การแต่งแบบออฟโรดนะครับก็อยากได้เป็นยาง BF Goodrich นะครับเป็นยางที่มีคุณสมบัติ ใช้ได้ทุกสถานะในทุกสภาพถนน นะครับในทุกสภาพถนนเลยในประเทศไทยเลยนะครับก็คุณสมบัติของมันก็จะปรับ
ครับ
ก็จะแบบสกัดเขาเรียกว่าดอกมันจะสกัดเป็นพิเศษนะเพื่อว่าการเข้าโค้งนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความนุ่มนวล
ครับ
นะครับแล้วก็ความทนทานของมันด้วยนะครับน้ำยางตัวนี้มันจะรับน้ำหนักได้ประมาณ 1,400 กิโลนะครับก็สามารถใช้ได้อย่างยาวนานเดี๋ยวนี้ราคาก็ไม่ได้แพงมากแล้วนะครับเป็นยางสัญชาติ USA นะครับ ก็ ตัว All Terrain นะครับ ตัวนี้ก็สกัดดอกอะไรมาเป็นพิเศษก็มีคุณสมบัติต่างๆในการยึดเกาะถนนอะไรได้ดียิ่งขึ้น
ครับ
ครับนุ่มนวลด้วยนะครับแล้วก็เข้าโค้งอะไรได้ดีนะครับ
ครับ ครับ ด้วยความที่เป็นลายดอกยางที่ออกแบบมาเป็นพิเศษของเขา
ครับ
มันมีคุณสมบัติอะไรครับพี่เคดอกยางของเขา
ดอกยางเหรอพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะนิยมใช้กัน ในเรื่องของออฟโรดในเรื่องของการเข้าป่ามันจะมีการตะกุยได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ยึดเกาะถนนได้ดีกว่าเดิมแล้วก็มีการรีดน้ำต่างๆรถ
ครับ ครับ
ครับ ก็ลูกค้า
ซึ่งถ้าลูกค้าอยากได้ยางแบบนี้ก็
ได้ครับจริงๆรถอีซูซุของเราเนี่ยก็
ระบุมาได้เลย
แต่งในรูปแบบแบบไหนนะครับหรือว่าชอบสไตล์ไหนมันมีหลากหลายสไตล์นะครับแต่งได้หมด ก็แล้วแต่ลูกค้าท่านใดชื่นชอบเป็นแบบไหนยังไงก็สามารถบอกกับทางที่ปรึกษาการขายของเราได้นะครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเราทีมงาน อีซูซุเมโทรโซเชียลเนาะของเราทั้ง3คนนะครับ
ครับ ครับ
ก็ได้ทำการส่งมอบรถอีกหนึ่งคันส่งมอบความสุขอีกหนึ่งคันในวันนี้
ครับ
ยังไงก็ขอบคุณแฟนเพจนะครับและทุกท่านที่ติดตามหรือยังไงก็ทักเข้ามาสอบถามปรึกษาการทำรถการแต่งรถได้ตลอดเวลา
ครับ ครับ
นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราทั้ง3คนขอตัวลาไปก่อน
ครับ
นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Get me dance now. Bust the dance now. Yeah.